เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จินตลาจ้า ไปหัวขบวนเลย
หนึ่งสองสาม
ซีบายกินครับ
เป็นไงรสจัด
เออนะครับนะก็สองคำแล้ว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
แกงมา
นะครับ
แกงเขาเรียกแกงอะไรฮะ
แต่ถ้านั่งนั่งเก้าอี้อย่างนี้เขาเรียกว่ากุยครับกุยแปลว่านั่ง
อันนี้ ต้มยำใบมะขาม
ต้มยำใบมะขาม
ใช่ไหมพี่ผมก็คนโคราช
อ่าไก่ไก่ไก่
ไม่เคยกิน
เนาะ
บ้านต้มยำใบมะขาม
ก็ภาษาแบบกุย
อ๋อไม่เคยกิน
นั่นแหละลอง
ใช่กุยไหมพี่
เดี๋ยวไปโฆษณาให้นะฮะ
กุย
และอันนี้ครับหม้ออะไรครับเนี่ย
คุณกุยใช่ไหมครับคนโสภานะครับ
โอ้โหอันนี้หม้อซึ้งกลายเป็นหม้อกับข้าวได้เลยเห็นไหม
กุย
อ๋อ ตอนแรกเขานึ่งข้าวเหนียวแล้วครับ
เห็นไหม ใช่ข้าวนึ่งข้าวเหนียวเห็นไหม
คุณกุย
แล้วก็มาเป็น
อ่า
<laughs> เอ
อ่า
โฮบายขนมจีนเหรอพี่ขนมจีนก็เรียก
อ
คั่วไก่บ้าน
คั่วไก่บ้านอีกแล้ว
โฮบันเจาะ
บ้านไก่บ้าน อันนี้ก็
นมบันเจาะ
บ้านบ้านบ้าน
โฮบายนมบันเจาะ
ผัดเผ็ด
จะงานพัง
ไก่
หมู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 ซี่โครง
อ๋อ
แน่นอนครับ
อ่อน
อ๋อซี่ของ
รับประทานขนมจีนอย่างอร่อยอร่อยจะงานนี้อร่อยนะพี่เนาะทานนี้คำนี้
อันนี้แกงคั่ว ซี่โครงอ่อนหมูอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
อร่อยมากๆ
ตัวนี้
ท่าทางจะเผ็ดนะฮะ
นะครับอร่อยจริงๆเห็น
ต้องให้
คน
ไหมครับ
รสจัดหมดถึงทานได้ไหม
คนที่นี่ชอบกินเผ็ดเผ็ดหรือเปล่าฮะ
เผ็ดเผ็ดนำหน้า
อ๋อ เผ็ดนำเลย
โมบาย
เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมลอง
นมบันเจาะเออโมบายรับประทานขนมจีน
ขนมจีน
อันนี้น้ำยาป่า
จะงานพัง
น้ำยาป่านะครับ น้ำยากะทินะครับ อ๋อ <laughs> มันจะแดงแดงโอเค
ระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลได้นะครับที่เราเดินทางมาจากสถานีรถไฟ
ส้มตำก็มีครับ
ยมเรศนะครับเมื่อสักครู่เพิ่งเดินทางมาแวบๆเองนะฮะนั่งรถประมาณห้านาที
ส้มตำปลาร้า
ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ
หัวหินหัวหินมาแล้วหัวหิน เซาเข้ามาติดๆครับฉะเชิงเทรา เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จินตลาจ้า พี่เบิร์ต โอ้โห เด็กๆ อันนี้โรงเรียนโรงเรียนเราหมดเลยไหมฮะ โรงเรียนเด็กๆอยู่โรงเรียนไหนครับ บ้านรัตนะ นี่อยู่ชั้นอะไรกัน โอ้โหตัวตัวเล็กมาก <laughs> ตอนพี่อยู่ป หก พี่ก็ตัวเท่านี้แหละ เอาเลยทาเต็มที่ไปเลย ทำหน้ามีความสุขที่สุดในโลกให้หน่อยฮะ อาสาทำงานสร้างถนนเชื่อมระหว่างอาคาร จากอาคารอนุบาลไปอาคารโรงอาหาร ให้กับโรงเรียนบ้านรัตนะนะครับ มาร่วมกับชาวบ้านสนุกสนานมากเลยวันนี้ สงสัยจะไม่เสร็จแต่ก็เอาเท่าที่ทำได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราทำได้ล็อกหนึ่งละ ล็อกนั้นน่าจะทำเมื่อเช้านะฮะอ๋อเมื่อวานลองทำดูล็อกนี้ล็อกล็อกที่สองนี้เอ่อเริ่มทำวันนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปได้หนึ่งล็อกแล้วนะครับ เราก็จะทำต่อเอาเท่าที่ไหวนะฮะเอาเท่าที่ไหว แดดก็แรง สู้ครับสู้ นอกจากนี้ยังมีการทาสีสนามเด็กเล่นด้วย ไปไหนอ่ะ อ๋อเก็บขยะ อ๋อขยะแบบนี้เหรอ ผลงานของชาวบ้านกับอาสาช่วยกันนะครับ จากงบประมาณของพวกเราทุกท่านที่ช่วยกันหาด้วย ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ